สำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางของการเงินเริ่มดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานส่วนตัว งานอดิเรก หรือว่างานฟรีแลนซ์ รวมทั้งงานที่มีความรู้ความสามารถทำแล้วได้ในส่วนนั้นด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จุดที่ไม่ควรมองข้ามจุดที่ควรระวังก็ยังมีเหมือนกันนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมถุนครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ หรือไม่ท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมถุนก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข จะมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงาน เส้นทางการงานชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้คือสองไม้เท้านะครับ สองไม้เท้าคือโอกาสดีสำหรับคนที่ทำงานประจำท่านมีแนวโน้มที่จะพัฒนาอาชีพให้ได้ให้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานดีๆได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญหรือไม่ก็จะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามามีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาด้วย คนที่ทำงานส่วนตัวนะครับก็มีโอกาสดีในการที่จะได้เจรจากับลูกค้ารายใหม่ๆเปิดเส้นทางการทำธุรกิจใหม่ๆลงทุนใหม่ก็ ว่าอาจจะเป็นไปได้ด้วยรวมทั้งการที่เสริมเข้ามาด้วยอาชีพพิเศษอาชีพเฉพาะอาชีพเสริมอาชีพสำรองที่จะส่งให้สถานการณ์งานของชาวราศีเมถุนมีความมั่นคงขยายโอกาสสร้างโอกาสได้ดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นแปด เหรียญนะครับเรื่องของอาชีพเสริมเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนคนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์อะไรที่แตกต่างจากคนอื่นๆท่านสามารถที่จะนำมาประยุกต์ปรับใช้เป็นอาชีพสำรองอาชีพเสริมได้ดีและก็ยังสามารถเปิดเส้นทางที่ดีๆของรายรับได้ดีด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะส่งให้สถานการณ์เงินของชาวราศีเมถุนมีความมั่นคงต่อไปได้นะครับนอกเหนือจากคนที่มีงานประจำก็มีอาชีพเสริมอาชีพอิสระที่จะส่งให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนครับเป็น แปดดาบนะครับอันนี้เป็นจุดที่ควรระวังหรือว่าจุดที่อาจจะต้องเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขเรื่องภาระหน้าที่เรื่องข้อผูกพันข้อผูกมัดบางอย่างกับงานบางอย่างนะครับอาจจะส่งผลมาจนถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับซึ่งงานบางอย่างท่านไม่อยากจะทำแต่เป็นภาระเป็นข้อผูกมัดเป็นอะไรที่มันมันรู้สึกไม่ดีนั่นแหละแต่ยังต้องเลือกต้องทำต้องจัดการต้องสะสางปัญหาอยู่นะครับส่วนนี้ก็ต้องรับผิดชอบงานใหม่ที่ดีๆก็มีแต่ว่าปัญหาเดิมๆก็ยังสะสางไม่เสร็จก็ต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่ยังเจอข้อผูกมัดบางเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรนะครับมีอะไรควรระวังหรือไม่เรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสีเมท้านะครับสีเมท้าคือโอกาสที่มาของการเงินรายได้จากหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์การเริ่มต้นงานใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆโอกาสดีนะครับเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่ สามารถสร้างอาชีพสร้างการงานตัวเองก็จะมีรายได้เข้ามาตลอดต่อจากนี้ไปนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็น justice เรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความเรื่องของข้อผูกมัดเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับยังมีส่วนที่อยู่ในวังวนของชาวราศีเมถุนด้วยนะครับเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของหนี้สินเรื่องอะไรต่างๆที่ยังต้องสะสางจัดการอยู่นะครับรวมทั้งคนที่กำลังรอโอกาสรอคอยจังหวะดีๆรอคอยสิ่งที่จะเติมเต็มเข้ามาท่านก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับในส่วนนี้สมมติว่าท่านกำลังรอคอยเงินอยู่นะครับอ่ะมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาตามความสามารถและก็ตามความเหมาะสมตามโอกาสที่ดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนนะครับในเส้นทางของการเงินเป็นสิบดาบรายจ่ายมาเพราะว่าปัญหาสุขภาพ อันนี้ก็ต้องฝากกันไว้นะครับว่าท่านอาจจะมีปัญหาสุขภาพดูแลกันด้วย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในการที่จะดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามคือเรื่องของครอบครัวความรักนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเรื่องของงานนะครับอันนี้งานเยอะนะครับครอบครัวของคนที่เกิดในราศีเมถุนงานจรงานประจำงานฟรีแลนซ์จนแทบจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องจัดการบริหารเรื่องของความเข้าใจกันให้ดีๆด้วยนะครับเผื่อว่าท่านจะต้องรับผิดชอบงานตรงนั้นตรงนี้วิ่งขึ้นเหนือลงใต้ไปตลอดเวลาด้วยนะครับก็ต้องจัดการบริหารเรื่องเวลาดีๆเพื่อความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นห้าเหรียญรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะในช่วงนี้ภายในครัวเรือนของชาวราศีเมถุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินไม่ว่าจะเป็นภาระตรงนั้นตรงนี้นะครับอันนี้ก็ต้องบริหารดีๆนะครับเรื่องของการเงินท่านได้มาถ้าจะจัดการบริหารอย่างไรถึงเวลาจ่ายจะได้ไม่เดือดร้อนจนเกินไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสละมีทั้งรายรับรายจ่ายรายได้ก็หมุนเข้ามาเปิดเส้นทางของการเงินได้ดีนะครับภาพรวมของครอบครัวความรักนะครับจะมีงานเข้ามาตลอดการที่จัดการบริหารการงานเป็นส่วนสำคัญรายได้ก็จะหมุนเข้ามาตลอดแต่ว่าก็จะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ในภาพรวมๆนะครับส่วนอื่นเราจะมาดูกันต่อไปครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สี่คือเรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเรื่องของห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าคือเรื่องที่ควรระวังนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนการติดต่อการสื่อสารการเจรจาเรื่องของการงานช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นและอาจจะนำไปสู่ประเด็นของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทกันด้วยนะครับคือให้ใจเย็นๆหลักฐานเอกสารทั้งหลายทั้งปวงเกี่ยวกับสัญญาใดๆก็ตามที่ดูแลอยู่นะครับก็ขอให้ถูกต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับและไม่ควรใช้อารมณ์จนเกินไปในการติดต่อสื่อสารกับคนที่เข้ามาติดต่อเรื่องของการงานหรือว่าเราไปติดต่อเรื่องของการงานกับใครก็ตามนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับเป็นเรื่องของการเงินละทีนี้อ่ะเงินกำลังจะหมุนเข้ามานะครับอ่ะเรื่องของปัญหาการเงินจะได้รับการแก้ไขผ่านพ้นไปได้ใครที่รอคอยเงินอยู่มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับจะได้รับเงินจำนวนท่านรอคอยนะครับมีเงินเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบเหรียญนี่ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเป็นการเงินและการวางแผนที่ดีเยี่ยมนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนวางแผนจัดการบริหารในหลายคนก็จะได้รับเงินมาขนาดนี้จะวางแผนจัดการอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์และก็สร้างอะไรดีๆต่อไปในอนาคตนะครับวางแผนดีแล้วก็จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันความรักก็จะดีการติดต่องานก็เริ่มดีขึ้นมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมีกำไรจากตรงนั้นตรงนี้เข้ามามีความมั่นคงในด้านของการงานการเงินและความรักครอบครัวที่มีทายาทเล็กๆเข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจก็จะเป็นส่วนที่เติมเต็มเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์ ของพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนนะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของบุคลิกภาพอ่ะจุดเด่นจุดเฉพาะของพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนที่เป็นสุภาพสตรีนะครับวันนี้ช่วงนี้เดือนพฤศพฤศจิกายนนี้นะครับมีการติดต่อการสื่อสารมีการที่จะพบปะคนเยอะๆแล้วก็จะมีบุคลิกในการที่ติดต่อแล้วน่าประทับใจสร้างงานได้สร้างอาชีพได้มีความมั่นคงขึ้นมาแต่ว่าท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักอย่างไม่ลงตัวนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้อาจจะมีปัญหารักแทรกซ้อนรักที่เกิดความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งปัญหาของความเครียดเป็นสุขภาพทางด้านจิตใจที่ยังไม่ค่อยปกตินะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเส้นทางของการงานท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆหรือไม่ก็สานต่องานเดิมที่ให้เกิดความมั่นคงต่อไปมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในหลายส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีบรรยากาศใหม่ๆมีการลงทุนใหม่มีการร่วมทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับหรือไม่ก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของงานพิเศษงานฟรีแลนซ์อาชีพเสริมอาชีพอิสระที่จะส่งให้ท่านมีการงานขยายงานสร้างโอกาสของการงานได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่ยังมีปัญหาเรื่องของการงานก็คือว่าอาจจะมีเรื่องที่เป็นข้อผูกมัดสัญญาเดิมๆหรือว่าเรื่องบางอย่างงานบางอย่างที่ยังสะสางไม่เสร็จอยู่นะครับก็ต้องทำยอมรับในกฎเกณฑ์กติกาหรือว่ายอมรับในพันธสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการงานที่เราจำเป็นอยู่นะครับส่วนเรื่องของการเงินมีโอกาสดีในเส้นทางของการเงินจะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะครับไม่ว่าจากงานประจำการค้าขายงานจรงานฟรีแลนซ์งานพิเศษด้วยนะครับก็จะมีเส้นทางของการเงินที่ดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของเงินที่อาจจะมาจากการร้องเรียนการฟ้องร้องโน่นนี่นั่นซึ่งจะส่งผลเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับหรือไม่ก็จะเกี่ยวข้องกับนิติกรรมสัญญาต่างๆก็จะส่งผลให้การเงินของท่านหมุนเข้ามาด้วยนะครับมีความถูกต้องความยุติธรรมแก้ไขปัญหาได้แต่ว่าจุดที่อาจจะมีปัญหาในเส้นทางของการเงินอยู่ด้วยคือรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาเพราะปัญหาของสุขภาพด้วยนะครับส่วนประเด็นของความรักนะครับยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักเพราะว่างานเข้ามาเยอะ การย้ายที่อยู่การอยู่คนละที่คนละทิศคนละทางการจัดสรรเวลาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ยังเป็นปัญหาสำหรับพี่น้องชาวราศีเมถุนนะครับรวมทั้งปัญหาที่อาจจะเชื่อมโยงถึงเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัวไม่เข้าใจซึ่งกันในการหรือไม่อาจจะมีรักแทรกซ้อนเข้ามาให้ปวดสมองด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับระมัดระวังรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมามากเป็นพิเศษในครัวเรือนของแต่ละท่านแต่ละคนด้วยนะครับทิศทางต่างๆการแก้ไขปัญหาระมัดระวังความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นมาและโอกาสทีนี้โอกาสของท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาจากหลายทางช่องทางดีๆมีเส้นทางการงานมีเส้นทางของการเงินความเข้าใจซึ่งกันและกันการเงินก็จะหมุนเข้ามาตลอดนะครับมีโอกาสที่จะรวยได้นะครับมีความมั่นคงต่อไปเพียงแต่ว่าท่านต้องจัดการดูแลเรื่องราวในชีวิตของท่านด้วยความละเอียดรอบคอบและมีแผนงานดีๆรองรับนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความมั่นคงและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ